โซแต่งโตกระเถิดมีรถเก๋งทีพวกเรานั่งกินบรันดีแต่ว่าโตหน้านี้บอกแค่เหล่าขาว ขอเสียงกระเทยมมสหน่อยเร็ว
เขาสอบอยู่บ่ได้มา
คือบอลไหลปันไดมา
เขาสอบ
เอาขอเสียงคนที่จะเป็นเสือในคืนนี้หน่อยค่ะ
เตรียมมาเอาเงิน
คิดจะเป็นเสืออย่าลืมพาเหยื่อไปตรวจเลือดนะคะ <laughs> ด้วยความปรารถนาดีจากกรมอนามัยบ้านขวาวใหญ่ค่ะ
มาเอาเงินน้ำผู้ใส่ผู้ใส่แท้สารคาม
เออ
ใส่แท้
ขอบคุณเด้อบักลา
<laughs> มักบ่
ฮะ
ได้บ่เนี่ยปลูกเจี๊ยบได้เนี่ย
จะมาปลูกเยียบกับรุ่นนี่
นี่หยังสละ
กระเทยหน่อยชัดๆ
ผู้ใดคือใส่แมสคือเถอะมึงว่าไผเอา
บักตับ
เอาเมียมันคือบ่มาน้ำตีเมียมันบ่มาตี
ฮะ สี่กาก็แล้วเมียอยู่ใส่มันบ่ได้มีเมียจักเทีย
มันมีไผสนะ
มีผัว
โอ้ยเขาเป็นคู่จิ้นกันบ่ฮู้จักติ
คู่กินไผ่
อีวิกกี้ได้ผู้จิ้นมัน
กูเบียนะสูเรียกเอาคนกับเรียกเอาไว้รุ่นจักหน่อยมึงหมักแม่มันยังหมักผู้เฒ่าน่ะ
เจ๊
เออโอ้ อย่าเอิ้นเจเจไรทอ
ไปยังอ่ะ
มันคือเจก่อนบานาตยาโพดวะ
มึงคือได้ขึ้นมาผู้เดียวตะเก้าตลกห้องมันนี่พี่วีเอ็มออนพิธีกรเมซี่ไปใส่
เออ คือจังสี่แก้ข่าวกับพี่กับน้องสะก่อน
เออเออเออเอา
เดี๋ยวนี้เจซีล่าเด้
เอาแล้วล่าไปเห็นอย่าง
เอาล่างตัวเสียเงี้ยนก็เลยบ่มีเงินก็เลยไปรับจ็อบบางนั้นบางนี้เพราะได้เงินมาเติมกัน
โอ้ขอลาเดือนเดียว
เออ
พอได้ลาออกหรอวะเจ๊
บ่ได้ลาออก
กะวางสั่นในกูกับว่าส่งเอา มึงตัวกูเฮ็ดหยังอีซีมาอยู่
มันเนียนอยู่ติ
นี่เด้ไม่อีซีอ่ะ
เอซีอยู่ใส
โอ้ยมันกระเสียก
ลูกพ่ออยู่บ้านพักคือพูดบ่ได้ผู้ใหญ่ปานนี้
มันกินหลายมันนอนหลายมันก็เลยผู้ใหญ่ขึ้นซื่อๆเออมึงเสียกรถอีซีมาโยนรถมามาจอดมันเนี่ยมันยางไก่อีซีเถียดตรงไหนนะ
มันอัวติ กูใจตายไงกับที่ไงโพดไงโพดมันสูบลมเบาเตีย
ซี ซีอ่ะซี นี่มันมาอะไรอีหลีอีวาเนี่ย ซี ซีมึงมาหาแต่ยังไหน
โอ้ยพอผู้ให้พอไม่บดังอีหาหยุมดังมึงไง
กูเปิดให้กระบะกระดาษเสบิ้งโอ้
กอบกับที่กอบคือโพดกอบคือโพ
มึงกับว่าเปิดบางนีเนาะ
ด
เดี๋ยวจะฟ้าเปิดไม่ให้มันขนาดกันเออเออได้แล้ว
ยังฉันนี่คือเสาหับหับพักเถอะ
โอ้ย ย่างไก่สองรอบสามรอบกับว่าทวงกู
เป็นไผ่อ่ะ
หาจ้า
อันนั้นเจซี่อันนี้
เจ้หา
เจหา
จ้า
โอ้ยหากว่าเอ้ยคอปเบอร์กับที่คอปเบอร์ครับคอปเบอร์เน่คอปเบอร์ฮอตเกือบ
ป๊าด
เอาให้มันเบิดไปได้แต่เบาเบาแต่โลกกับไพ่น้ำเหล้าท่านละ
เนี่ย
เบาหวานกับความดำว่าเอา
ไอ้เมีย
ฟังนี่ล่ะ
ข่อยกะว่ามันผู้ใดอ่ะนะ
เอมได้เงินอีกแล้วป๊าดอีคือหมันแถวอ่ะ
ขอบคุณค่ะบ่หมานจะได้กูฝากไปพันหนึ่งผลเขาจะได้สามร้อย
สลับมาได้บ่เศร้า
มาล่ำมาจากของเขาว่าได้ดูเขาก็ว่ากูบ่หมานจ้า
น้ำเอาเงินน้ำเมียนะน้ำบอกไอ้น้ำเอาเงินน้ำเมีย
เออ
น้ำเมียไหนเมียเก่า
เออ
ทำทาไปออกงานน้ำกันดีๆที่แท้ปะร้อยกินกัน
ขอบคุณค่ะ
เออ
อย่าแจกดูหลายอีห่างรับงานจะมาวินอยู่เมืองน่ะ
อย่าว่าให้น้องหลาย
ภาษาค่าตัวสามร้อยนึกก็เลียนไป
ไป
อ่ะเดี๋ยวให้ถามในสูสอจะบานในสูสองคนออกมาให้หนังพร้อมกันเลยเนี่ย
คือจังสี่ดอก
ฮะ
ป้าดข่อยเป็นแฟนคลับข่อยเป็น เอฟ ซี แล้วเด้
เออผู้ใดล่ะเนี่ย
ฮะ
ผู้ใดเนี่ย
ข่อยติดตามแล้วแต่เดินโดนผล
ติดตามมัน
เออ ตั้งแต่สมัยแล้วอยู่น้ำใจเกินร้อยจะมาถึงไล่ออกเขาเลยมาเบิ่งอีกแค่เทียน่ะนะ
เดี๋ยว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 อยู่น้ำใจเกินร้อยตะกี้ผู้ใดหน่อยเนี่ย
เอาอีน้ำใจเกินร้อยตะกี้หันเด้
น้ำใสหน่อยเนี่ย
นี่
อีน้ำประตูซิ่งเนี่ยตี
เอออีน้ำรถตู้ซิ่งตะกี้ข่อยติดตามเล่า
ติดตามให้ยัง
เพราะแต่หัวหน้าบอยไล่มันออกเท่านั้นหลักข่อยก็เลยเศร้าเบิงเลย
โอ้ย เจหาเจหาได้อีกร้อยนึงเจหาเออป้า
โอ้จ้า
เอาเงินอีกสักก้อน
มึงฝากเพื่อนไปหลายประไดมึงก็ไปเอาดูแท
ขอบคุณค่ะสองพันสี่
ที่
เอาสิจ้าในฐานะสูพ่อได้เห็นกันโดน
จ้า
ไอ้สิเปิดโอกาสในสูบอกกันไอ้ไปเปลี่ยนชุดจากข้าวก่อน
ไปเปลี่ยนชุดอีกแล้ว
เออเอาชุดมาหลายไม่ใช่ว่าได้ออกครบเมื่อเนี่ย้
เอ ยเป็นพิธีกรหรือเป็นหางเคียงมาเปลี่ยนสุดดูเมียมึงแท้
กูอยากอีคิงปฐมได้เลื่อนเนาะสู
อ่ะแต่มีผัวเป็นคู่ยีปอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียกเย่ละคิดทอดโตมาสันไม่ได้พ่อกันโดน
บักินหอดจะได้เนาะขอติดตามเจ้าก็จะไข่เบ้าช่วยแม่ฟังนั่นล่ะ
ติดตามเย่ตั้งแต่ยุใจเกินร้อยจนว่าหัวหน้าบอยไล่หนีมาสั้นเถอะ
เออ
เย่ก็ติดตามตัวแต่สมัยเป็นหางเครื่องอยู่น้ำพอวี่พุ่นละลา
เอาบ้าอยู่นี่เจ้ากับเป็นเอฟซีข่อยตี
จนว่าได้เล่นตลกคุณตะน้องความสามารถหลากหลายจนว่าพอวี่ไล่หนีเย่ก็ยังเบิ่งคือเก่า
ว่าอย่ามาพุ่นมาพี่ไหลเถ่าใหญ่
มานั่งโสกันคักๆจะเป็นยัง
เออเพราะแต่แต่บอยไล่ออกแหม
เป็นจังไดล่ะ
ก็ได้ยินข่าวว่าไปรับจอบอยู่วงนั้นวงนี้เป็นไหนวงไหมที่ไปน่ะลุงแห้งบอ
เอาขันลุงกูสิได้บ้านนี่ตี
กูตายใจ มาพูดหนาเกิดคักแท้
อันเว้าจังเว้านี่สะแน่อีสานได้จังกูเว้าอยู่เนี่ย
ตี
มันเป็นคณะอื่นคณะอีเอ็น
ตี
ว่าหนากูได้มั่งนั่งร้านไปเฮ็ดคอกงัว
เอาว่าตั้งเบ้านี่สิว่าที่เศร้าไปน้ำหมอลำปีหน้าสิไปเฮ็ดอีหยังกินก่อนว่า
เอากะว่าสีเศร้าไปหาเปิดค่ายโมเดลลิ่งผุนละเนาะ
เปิดค่ายโมเดลลิ่ง
ต่างเด็ก ให้เป็นศิลปินในวงการหมอลำ
อาจารย์ก็เทียคือข่อยแต่ใหญ่
เอาเพิ่งกะสิออกไปเฮ็ดโมเดลลิ่งเพื่อกันบลา
เออกูว่าล่ำน่ะมันบ่รอดดอกกูว่าเจ้านายกับโควิดเจ้านายออกงานได้กับโควิดโควิดกูเลยสิหาปั้นพระเอกนี่แม่มาหาฝากน้ำพวกหมอลองหมอลำนี่ล่ะ
อาจารย์ไหนสิไม่เฮ็ดอาชีพเดียวกันมันสิบ่ทับทางกันตี
เอาอีหามือมึงก็เฮ็ดดีๆมึงก็ไปฝากไว้ปฐมคนหนึ่งฝากไว้เสียงอีสานผู้หนึ่งอ่ะตะนะ
อีนี่
แต่ว่าระเบียบนี่กูจอง
เอาตีเป็นอย่างคือต้องได้ฝากระเบียบมึงหัน
อือ เอากูฝากพวกอื่นมาได้เขาบอกพระเอกกูเขาว่าพระเอกกูเสียงจาง
เอ็มออน
เออ
อันนี้แต่สีตั้งสีตั้งศิลปินหลายเพื่อใครฉันบอกคะ
ศิลปินหลายหลายคือกันน่ะล่ะบ่เรื่องศิลปินน่ะแตกเยอะๆอยู่
อีเอ็มออนของกูแห่งหลายก็มึง
ผู้ใดเน่ฉันเบาฉันคุยคักเท
มึงรู้จักเจ้าของเพลงนกจ๋าบ่
นกน้อยอุไรพรน่ะ
เออ
ปาดคือได้มีเด็กในสังกัดเลือดแท้ค่ะ
ว่าเป็นเด็กในสังกัดกูถามซื่อๆว่าผู้ใดเป็นผู้ร้อง
อีหาหยุมหนามึง
นกจ๋า
ตาย
เฮ้ย
ตาย
ได้อรไทยเด็กในสังกัดโตบลา
บออีตายเขียนจากคลิปอยู่วงนี่แหม กูว่าติดตามมามึงเห็นมันบอมันหายไปแต่เมื่อวานนี่นะนะ
เอากระย่างประกาศเบ้าไม่ประกาศฮัลโหลฮัลโหลหัวเถิกๆย่างไป
มาสติ
เอ็มออน
เอ้า
มึงรู้จักบ่อยสิริชัยบ่
บ่อยที่ได้แค่หัวหน้าใจเกินร้อยเนี่ย
เออ
ป้าดสมพ่อละเนาะสมพ่อละเนาะปั้นเขาจนลุงคักเรามึงน่ะเด็กในสังกัดมันบ่อยอ่ะ
บ่แมน
เป็นอย่าง
เป็นไรกูหนี
ภาษาสมีกับมาคุยมึงจากบอวีระพงษ์วงศิลป์มึงหูจักบอ
โอ้โห เจ้าของเพลงมากเมียเขา
ถูกต้อง
ละอัน <laughs> เด็กในสังกัดเมือง
บอเพื่อนกะไรกูหนีคือมึงหันละ
เอ็มออน
เออไปเอาเงินก่อนเร็วๆมึงพอมีฮะ
ไปเอา นี่
เออ
เอ็มออนเอ็มออน
มาจังไหน
มึงหูจักแม่นจักรพันธ์บ่
โอ๊ยแม่นจักรพันธ์เพลงที่บ่หูจักกูมาล่ำท่านเล่าอยู่หัวหน้าไม่หัวหน้าไม่ขวัญใจแฟ
กันแล้ว
นๆอันนั้นมันก็จะไปแต่มาเป็นเด็กในสังกัดอีกทีนั่น
บ่
เป็นอย่าง
มันกำลังสิไล่กูหนีคือกัน เพิ่นว่าเพิ่นว่ากูไปหลายหม่อง
<laughs> จังสั้นล่ะ โอ้ยเบ้าตั้งเบ้านี่กูไม่อยากอวดดอกน้ำ มาล่ำสารคามเด็กในสังกัดกูแห่งหลายอีเด็กน้อยเด็กน้อยกูน่ะลูกสาวกูน่ะเรียนอยู่มมสเนี่ย
เอาเป็นนักศึกษาอยู่ในมอนี่สิ
บอ
เป็นหยัง
ขายตำบะฮุงอยู่โรงอาหาร
ตลาดน้อยหัน
เออ
แท็กซี่กับมาอ่างลูกสาวกูอยู่ตึกศิลปกรรมศาสตร์เลยค่ะ
ตึกศิลปกรรมเรียนปีสองหรือปีสามคะ
ค่ะ ปีสี่แล้วค่ะ
ป้า จะได้มาก้าวหน้ากระดอกกระเดียจะเป็นนักศึกษาคือมูนี่ตี
เป็นแม่บ้าน
โอ้ อีปอบเป็นแม่บ้านก็มาคุยให้กูฟัง
เอาจังซี่
เอาจังไหนนาง
เอามาประชันกันโลดกูว่า
เอามาประชัน
ค่ายผู้ใดสิเก่งก็กัน
มึงสิยากอีหยังลูกสาวกูนี่กูโทษเอิดกินข้าวเดียวเท่านั้นตัว
ไปเอื้อนก่อน
ลอยเอ้ย ลอย
จ้าแม่
ลอย
จ้า
มาทำเวลา
จ้า
เนี่ย ไปปล่อยงานอีหามึง จังสั้นเร็ว
สวัสดีค่ะแม่
อืมพี่น้องตะกี้กับว่าเป็นนังซี่ดอกตำรวจลงสวนสุขภาพอยู่รอบหม้อน่ะมันเลยเรียนลมคุบต่อมันเลยเป็นนังซี่ อยู่เฉยๆอย่างคะ
โทษเถอะค่ะโทษเถอะค่ะ สิเปิดค่ายโมโนลิงหรือสิเปิดศูนย์กายภาพบำบัดค่ะ
โอ้ยจะตีความนั้นความมีไหลใส่ลูกสาวมึงอ่ะนะ
เทน เทนเอ้ยเทน เทนออกมาหาแม่เลยเทน
แม่หวัดดีจ้า กูบ่เป็นแม่มึง
มึงในเจ้าจะพาคนประกวดใส่แมวอุ้ยตั้งมาแต่ห้วย
เออ กูบ่แม่นแม่มึงแม่มึงอยู่พูน
ว้าย เจ้าจะพาขอรอดท้องสร้างติแม่
โอ้ รอดท้องสร้างมาแต่แม่มึง
ใช่กูแม่มึงกูแม่มึง
ขอยืมเขา พูดมันคล้ายๆกันเนาะแม่
มึงสิว่าอีเอมอ่อนอ้วน
หูหนวกเดียว
หูหนวก
ผู้ให้ก็หูหนวก
ขอโทษเถอะ
อย่างคะ
สิเปิดโมเดลลิ่งหรือสิเฮ็ดหยังหูคือว่าดีลูกมึงน่ะนะ
เอาหูมาดีแต่เอามันดีมันสิไปหยังล่ะ ไอ้บอลเอาจังสี่เลย
เป็นหยัง อะไร
แข่งขันกันอย่างแรก
เฮ็ดหยัง
ร้องเพลงแข่งกัน
ร้องเพลง ลอย
นะแม่
กูว่าเฮาให้เขาชนะซะ
เป็นอย่าง
กูฟังแต่เสียงมึงแล้วปะตะลองบ่มวนให้
แม่ไว้ใจหนูเลยนะคะ
เอาไว้ใจมึงจังไดมึงคือเป็นจังซี่ลูก
แม่เสียหนูหนูบ่ขายหน้าขายราคาบ้านเขากันแล้วกันแม่
มึงคือมั่นใจแฮะ
แม่เสียใจลอยเลยเขานี่เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
นี่
ตอนอีนั่นเขาหูหนวกเขาผู้ให้สู่เขามาได้หลอด
มึงสู้เขาได้จังที่นี่เตีย
เขาสวยกันว่า
ขันมึงมั่นใจขนาดนั้นเด้อแม่นั่งให้กำลังใจมึงอยู่ทั้งพี่เด้อ
นางรับขวดรางวัลให้แม่
แต่เอากับว่าทองสีร่องถือทำน้องแม่มันอยู่ตี
มาส่งมันใจแค่แก่สิพัฒนาลูกกูสติ เป็นเอ้ย
แม่
ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้นะล่ะเด้อคุณหมูคุณหมาคุณไก่กันระลึกไว้พอใจมึงประกวดร้องเพลงกูญาติมึงแพ้
แม่ เจ้าจะให้ที่อย่างแม่ที่ยอดอีพ่อติแม่อีพ่อเราตายแต่โดนแล้วเจ้าช่วยให้น้ำเล่าเฮ็ดหยังหาเจ้าหาผัวใหม่ก็ได้ตัว
กูบ่ได้คิดฮอดพ่อมึง กูญาติมึงแพ้เขา
รุ่นข่อยบ่แพ้
เอียบอลผู้ใดขึ้นก่อน
เอ้าลอย
นะแม่
ในฐานะที่เขาเป็นเจ้าภาพโชว์พลังเสียงด้วยลูก
อาจารย์นรตีขาขอโมรักสีหนังนะคะ
อาจารย์ฟังออกว่าเนาะมันเบาอย่าง โบลักสีดำพะนะ
นี่ ไปเตรียมกับกินขาดแล้วลูกกู
เดี๋ยว เดี๋ยว มีตบปากใช่ไหมนี่นี่
เอา
ว่าเอา
เป็นหยัง
ลูกกูขึ้นก้อนอีนี่ขึ้นก้อนเสียลูกกูว่าไปจังไหนเอา
เอา ว่าพี่นี่เสียลูกกูร้องทีหลัง
ว่าลูกมึงลอกที่หลังลูกกูขึ้นก้อน
ใจเย็นๆลูกให้ทั้งเขาขึ้นก้อนให้เกียรติเขาเขาเป็นเจ้าภาพ
ได้ค่ะแม่
เชิญ
ยังไง
โบลักสีดำ
รักสีดำ
เออ ได้บ่
ได้ได้
ให้มันสนาเขาเด้อ อาจารย์
โอ้อาจารย์ไม่ได้พูดว่าอาจารย์โบลักสีดำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันงานเทศกาล แค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกันในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักกัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันที่รัก
มันไปว่าจังไหน
เอา มันคือบอลอง
ใครก็พูดจากว่ามันไปจังไหนซอ
ชนะแล้วลูกกูชนะแล้วอีเอ็มออนขา
ไว้เศร้าเนี่ยสิมาชนะอย่างภาษาแข้งประเภทเดียวนึง
เอาก็สิแค่จักประเภทเดียวเนี่ย
โอ้ยอันเลี้ยงร่องลูกกูอาจจะพัฒนาแต่ว่าเต้นเลยค่ะลูกกูเต้นเลือดคืออย่างนี้อยู่แถวหน้านะคะ
เอาลูกมึงเสียลูกมึงเต้น
เออ
เอาเป็นบ้าที่ลูกกูกระแพ้ถ้าตัวมันไม่ได้ยินเสียงดนตรีไหม
เอากระซามึงเร็ว
พี่หลอ เอ็มโอเอ็มบอลโอเทน
หามึง
เต้นเออเอาใส่เต้นแข่งกัน
เต้น
เต้น
เต้นเต้นแม่แต่ว่าต่อยาว่าเต้นได้ยังไงแม่
เออ บ่ได้เล่นดอกเมาเงินสกอน เปิดทุกคนบอกเออ
อีปอบเป็นพระบ้าหูหนวกเขาเออเอาเงินคือเรียนไว้แม่มันแก่
ว่าไปไหนนี่ฮะมาหาเงินเราไม่ได้มาหาหน่อไม้ ขอบคุณค่ะโอ้เมื่อเย็นเป็นตะกล้วยหน่อยให้สู หน่อยบ่หน่อยมันกับเบิ่งขี้ข้นเป็นยัง
มึงเด็มึงเด็เต้นเต้น
หน่อยก็เขา
อาจารย์ขาขอเพลงจังหวะมวนมวนเนี่ยเพลงโชคหมอลำสเต็ป ในอดีตนะแม่แทบแทบแทบแดบลูกฉันมาอย่างนี้เพลงเนี่ย
โอ้เขาเด้อลูก
โอ้กูเมียว่าได้อีปอบนี่ไง
สู่เขาเลยสู่เขา ชนะชนะ
ชนะแม่จะไหนลูกกูไม่ได้ยินดนตรี
ไม่ได้ยินกับสร้างลูกไม่เนี่ยลูกกูเต้นเอาอยู่จนมันไงเนี่ย
ป้าอาจารย์นักดนตรี
เป็นอย่างเช่นอะไรสนะ
กูสิเฮ็ดดนตรีเอง
เอา เอามึงมาโกงกูกระดอกกระเดียแต่มึงเฮ็ดเองมึงจะมาแกล้งลูกกูตี
บอกจังไหนลูกกูไม่ได้ยินเสียงดนตรีไหม
เต้น เขาเต้นไปยกนึงแล้วอีปอบมึง มึงไม่ได้ยินดนตรีบ่
ไม่ได้ยินแม่เขาเปิดตั้งเฮิงเดี๋ยวนี้
กูสิให้ดนตรีให้เบิ่งปากกูเด้อ
เต้นใส่เพลงกูเด้อ
เต้นใช่ไหม
เอาหนึ่งสองสามเบิ่งปากแม่ บุ้ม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  บุ้ม
แม่ บอกเขาเบียดลูกแม่ อย่างไรเอาเดี๋ยวเปิด
เอ้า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 สาวสะกอน
นะ
ลูกกูเต้นไม่ดอกเสียงเบียดมันแห้งโพด มึงเบาเบียดน้องแม่เป็นอย่างเดียวนี้น่ะนะ
มันไหนแต่เบ็ดแม่กูชิ้นเดียวนึงไหม
เอาเงี้ยได้ไหนขนาด
เอามันร่วมมือกันสั่น
ร่วมมือแบบไหน
มึงเป็นกอง
กูตายตาย กูเป็นกอง
เออกูสิเป็นเบส
เอาโอเคลองเบิ้งสนาม
เอาไม่เด้อ
เอาไหมติแม่
เออ
หนึ่งสอง
ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 
เออเออเอออีน้ำ อันนั้นเสียงกองกู
แม่เอาหน่อยไว้แม่เร็ว
เอาไงเมื่อกี้เห็นหยังบัดนี้มาแข่งเขาแหม
ว่าเอาที่เป็นเล่น
เอาไปเรียนใส่อีกละบัดนี้
ไปเล่นกับมู
มูมึงอยู่ใส่
เออสวนไอ้วิหารหูหนวก
ชวนนี้นั่น
เออ
ลองไปเบานะมันมือกันอาหารไปนะมึง
แต่กูพาไปเล่นน้ำเจหน่อยได้มั้
อะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวปลาเมียเขาจะได้มันหูหนวก
บางแจ้งของแกได้ยินบางแจ้งของแกไม่ได้ยินแม่
เอามันไม่เป็นบาทตี
เออ
เอากันไปเรียนกันอย่าไปทะเลทลายเด้อ
บ้านแม่บอก
แต่จิส่วนก็ไปทะเลจะใส่แม่เขาว่าไปดอกมันไก่พวกทะเลก็ได้
ทะเลมาแต่เมียมันใส่
แม่มึงว่าอย่าไปทะเลทลายเด้อ
เออบางสั้นใครเนี่ย
อีผากมึงเนาะ
กระเซ้าหัวไว้โพด
อืม
กูชนะ
เอากูกับสนาคือกันประเภทเต้นน่ะ
เอาบ่ได้เด้กูต้องชนะดิ
เฮ็ดได้ไหนสัตว์บัดนี้
จังไหนบัดนี้เอากูกับมึงสิบ่ได้เต้นแข่งกันแท้ติ
เอากับเสมอกันแต่ตอนนั้น
เสมอกันติ